สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกกันอีกนะคะในแบบที่ 4 เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในงานกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 6 หลังจากครั้งที่ 5 ผ่านไปเมื่อปีพ.ศ. 2509 ถัดมาปี 2513 ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 6 จำนวนการผลิต 9 ล้านเหรียญค่ะ และยังคงนะคะลักษณะเดิม โดยมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเคียงคู่ แตกต่างตรงที่พระเศียรจะเล็กลง สวยงามมากค่ะ ขอขอบคุณในการรับชมนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ